สวัสดีครับพ่อดีคร
สวัสดีครับ
ับ ครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่ามื้อนี้ผมมาหาคุณพ่อดีครับมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณพ่อดีครับแล้วก็เลขเกณฑ์เลขคำนวณเลขสูตรของคุณพ่อครับเพราะว่าเลขสูตรของคุณพ่อดีนี่ เท่าที่ผมได้ติดตามครับ เลขเข้ามาเรื่อยๆครับ รุดกับรุดบ่กี่งวดกับเข้าอยู่เรื่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับคุณพ่อดีเองก็สิมีเลขแนวทางความฝันและก็เลขสูตรให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ตลอดมาครับเดี๋ยวงวดนี้ครับมาฟังเบิงน้ำกันครับว่าคุณพ่อดีฝันว่าจังไดได้ตัวเลขแนวทาง อ่าความฝันและก็เลขสูตรตัวใดครับท่านผู้ชมแต่ผมได้ถามคุณพ่อแล้วครับคุณพ่อว่า ในรอบนี้เนาะครับคุณพ่อฝันดีแห้ง
ครับ
ครับแล้วก็ เหมือนกับว่า มันคล้ายความเป็นจริงเนาะคุณพ่อเนาะที่คุณพ่อเว้าสู่ผมฟังครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมาฟังเบิ่งครับท่านผู้ชมพ่อเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าในงวดนี้คุณพ่อฝันว่าจังไดครับแล้วก็ที่ไปที่มาของความฝันน่ะเป็นหยังถึงได้มาฝันครับ
ไปไปเฮ็ดงานอยู่อบตดงรัก
ครับครับพ่อ
เออ สถานที่ มันเป็น ก่อสร้างเสร็จแล้วบัดนี้มันชำรุดนะบัดนี้เพิ่นก็ให้ต่อเติมทางหลังต่อ
ครับ ครับ
ขุดหลุมไปมีแต่ขยะมีแต่หินมีแต่แก้ว
ครับ
เศษเหล็กเศษหยังก็หลาย
ครับครับ
เออเขาถมที่มอง อันขยะเก่าบ่ตะกี้บ่
ครับครับ
ก็ มานอนบ้านมาฝันเข้าฝัน
ครับ
เห็นพวกไม่ยิ่งเขาฟ้อนเขาล่ำเขาบวงสรวง
เขาตามมาบอกครับพ่อ
เขาตามมามั้งเขาเข้าฝัน
ครับครับ ครับครับ
เออบัดนี้ก็ มีผู้ชายผู้หนึ่ง ไม่ยิ่งก็แต่งโทชุดสีดำดำ
ครับ
ผู้ชายนั้น ชุดสีขาว
ครับ
เออใส่ชุดสีขาวบัดนี้เพิ่นก็ตะโกนบอกมาเลยเพิ่นพรแล้วก็ตะโกนบอกมาเลยเพิ่นว่าสี่แปดแปดสี่แปดแปดยังดังเลย
ผู้หญิงนั่นบอกครับ
บอกผู้ชาย
ครับครับ
นี่ผู้หญิงเขาบอกผู้ชายผู้ชาย ตะโกนมาบอกเลย
ครับครับ
สี่แปดแปดเด้อเบิ่นเพิ่นว่า อืมสี่แปดแปด
อืม ครับ
แค่นั้นเลย
โอ
เออ้
ก็คือว่าคุณพ่อดีนี่ฝันว่าโตของคุณพ่อเนาะอ่ะคืออันนี้คือเรื่องจริงก่อนแม่นบ่ครับ
ครับ เออ
เรื่องจริงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคุณพ่อดีได้ไปเฮ็ดงานอยู่ที่
เออไปงานอยู่ดงรัก
อบตดงรักเนาะ
อบตดงรัก
ครับครับอ่า แล้วก็สถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่เก่า
แมน
โบราณ
แมน
ก็คือว่าน่าสิเป็นสถานที่ที่เขาทิ่มของเก่า
เออ แมน
แล้วก็ขยะอหย่างนี้บ่พ่อครับครับ
แมน พูดไปมีแต่หินมีแต่หยังต่อหยังดอก
ครับครับก็คือคุณพ่อดีไปขุดเนี่ยเจอแต่พวก
เออ
หินแล้วก็
เออ
พวกของเก่า
เออ
ครับครับแล้ว อ่าคุณพ่อดีไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นนี่คือไปต่อเติม
แม่นต่อเติม
ก็คือ
ขุดหลุมเสา
ขุดเสาทำใหม่
ครับ
ก็คือทำเป็น บ้านนี่บอกครับคุณพ่อ
เป็นตอ ตอแบบโกดังเลยนะ
อ๋อก็คือก็คือว่าต่อต่อเป็นโกดังออกมาไอ้พ่อแม่นในตรงที่ว่าศาลที่ตรงนี้
แม่น
อยู่ตรง บ้านหน้าตาวบ่ครับหรือว่าจังได
ดงรักอยู่ ในอบตเลยที่เขาประชุมนั่น
อ๋อ
โรงเรียนโรงเรียน
ครับครับ อ๋อผมผมเข้าใจแล้วตรงนั้น
แม่น ครับ
ครับผมก็ผ่านอยู่ครับ
อืม
ว่าตรงนั้นมันก็เป็นตาตาย้านอยู่เด้อล่ะพ่อ
ครับ
ครับครับ อ่าก็คือคุณพ่อไปเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็กลับมาบ้านครับแล้วก็มาฝันเห็น
แม่น แม่น
ผู้หญิงใส่ชุดสีดำครับ
เออใส่ชุดสีดำฟ้อนรำ
จักคนนะครับพ่อจักคนนะ
ผู้หญิงคนเดียวแต่ผู้ชายก็คนหนึ่ง
ผู้หญิงคนเดียว ครับผู้หญิงนี่ใส่ชุดสีดำผู้ชายใส่ชุดสีขาว
แม่น แม่น
ครับผู้หญิงนี่หน้าตาเป็นจังไดครับผู้งามบ่คุณพ่อ
ผู้งามเติบอยู่
อืมเป็นสาวอยู่บ่ครับ
เพิ่นฟ้อนเพิ่นรำ
เป็นสาวอยู่บ่พ่อหรือว่าจังได
ประมาณอายุสี่สิบกว่าปีนี่ล่ะ
เพิ่นฟอนี่มีมีเสียงเพลงบ่ในความฝันคุณพ่อ
เพิ่นฟ้อน มี
เป็นเสียงไอ้กันตึมเฮานี่บ่หรือว่าจังได
คือคือกันตึมเนี่ยเพิ่นฟ้อนเพิ่นรำ
อ๋อกันตึมที่ว่าเพิ่นสีซ้อเนาะแถวบ้านเฮา
งามแห้งบัดนี้เออ ผู้ชายก็เพิ่นก็ไปยืนอยู่แอบแอบบัดนี้เพิ่นไปถามเลขกับแม่ยิ่งนั่นเพิ่นก็บอกว่า สี่แปดแปด
อ๋อ
ผู้ชายก็บอกมาเลยว่าสี่แปดแปดเด้อสี่แปดแปดเด้อตะโกนออกมาเลย
ครับ มีผู้ชายใส่ชุดขาว
แม่นเขาตะโกนบอก
แล้ว ผู้ชายเนี่ยไปถามผู้หญิงที่ว่าล่ำอยู่
เออ แม่น
ผู้หญิงที่ว่าล่ำอยู่เลยบอกเลขผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายที่ว่าใส่ชุดสีขาวเนี่ยตะโกนบอก
ผู้ชายเลยตะโกนบอกมาเลยต่อ บอกต่อ
สี่แปดแปด
ครับ ฝันนี่
อืม
เมื่อวันที่สาม
ครับครับ
เข้าฝัน
อ๋อหลายมือ
สามสี่นี่ล่ะ
หลายมือมาแล้วตัวนี้เนาะครับ
เออ แม่น
ครับครับอืมเพราะว่าตัวผมเนี่ยครับท่านผู้ชมก็คือว่าหลังจากที่เลขออกปุ๊บผมก็สิตามหาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับ
ครับ
แล้วบ้านคุณของคุณพอดีนะครับคือห่างไกลจากอ่าถถนนดำเนาะพ่อเนาะก็คือถนนเนี่ยเป็นถนน
ครับ
อ่า
ดูรัง
ลูกรังขรุขระเนาะมายากไปยากมายากครับ
เออคุกะโอ้มายาก อืมทางผมมือนี่บ่เป็นหรอก
แล้วเวลาถ้าฝนตกเนี่ย มาบ่ได้เลยครับถ้าฝนตกครับท่านผู้ชม
แม่น
ครับแล้วก็ผมกลับมาสองรอบเลยเด้ครับ
ครับ
<laughs> ป่านนั้นผมก็ยังมาสองรอบแล้วครับ มาก็คือบ่เจอคุณพ่อครับเพราะว่าเวลาโทรทางนี้บางทีมันก็บ่มีคลื่นโทรศัพท์เนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น ครับ
ครับ แล้วก็ผมก็ต้องซุ่มมาครับมาบางทีเจอแน่บ่เจอแน่ครับก็คือมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็ซุ่มมาคือกันครับ <laughs> ก็มาเจอพอดีครับสองสองครั้งที่มานะบ่เจอคุณพ่อว่าคุณพ่อไปเฮ็ดงานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วมื้อนี้ก็มาพอดีครับแล้วก็ พอดีเลยคุณพ่อก็มาเว้าฝันให้ฟังครับ
ครับ
เลขที่คุณพ่อได้เนาะครับ ปิวไปแล้วครับพ่อ <laughs> ก็คือสี่แปดแปด
ครับ
ครับที่ว่าคุณพ่อแล้ว
ความฝันนั่นน่ะความฝัน
ครับ สองคนที่คุณพ่อว่านี่น่าสิเป็นผู้ใดครับพ่อเป็นผีบ่
สงสัยเป็นผี
ผีเขาตามมา
ชุดขาวชุดขาวผู้หนึ่งผู้ชาย อันผู้หญิงนั่นชุดสีดำดำ
ใส่ชุดดำ ผีนางรำ
แม่น
อืมผีเจ้าที่เจ้าทางสิบ่
สงสัย
บอกเลข
ก็ไปเฮ็ดงานอยู่หันสามมือ
ครับ
เออ
พ่อพ่อดีจำได้ชัดเลยบ่ครับในความฝัน
แม่น กูเขาตะโกนบอกอย่างแห้งเลย เสียงดังแห้งมันว่าสี่แปดแปดสี่แปดแปดเด้อ
ครับ
บอก
อื
เออ
ม ครับครับ อืม
ก็สะดุ้งตื่นเลยบัดนี้
ครับ ถ้าแบบนี้ก็ให้ท่านผู้ชมอย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่เนาะพ่อเนาะเพราะว่า
แม่น
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
อืม
ซื้อลงครับท่านผู้ชม
อืม
อ่า แล้วไอ้เลขอีกเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อ
เลขสูตรคำนวณนี่หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าเนาะ
แม่น
ครับ ในรอบนี้คุณพ่อดีก็เฮ็ดเลขสูตรคำนวณไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วครับ
ครับ
อ่า ตัวเลขในงวดนี้ก็บ่หลายโตครับท่านผู้ชมครับ
บอ
อ่า เลขที่อ่าผีบอกก็คือ
ที่บอกกับสี่แปดแปด
คุ้มเดียวเนาะพ่อ
แม่น
ซื้อลงนำแน่
เออ
ครับครับแล้วก็เลขคำนวณก็คือหนึ่งห้าเก้าครับท่านผู้ชม
แม่น
คือตัวนี้เนาะคุณพ่อ
ครับครับเออเออ
คุณพ่อยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยครับ
นี่เบิ่งเด้อนี่ตัวนี้ละ
ครับ สี่แปดแปดเลขสูตรคำนวณก็คือหนึ่งห้าเก้าครับท่านผู้ชม
ฟัน เลขสูตรหนึ่งห้าเก้า ครับ
ครับ
เออ
อ่าทำมากกาแคปหน้าจอเก็บไว้ครับ
เออ
เพื่อเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้เลขที่คุณพ่อดีให้มาในมื้อนี้ครับ เข้าตรงๆเลยครับ
ขอให้ตรงๆเลยนะนะจาก
บอเลขสูตรกับเลขความฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับ ก็มีประมาณนี้เนาะคุณพ่อ
ครับ
ครับ ครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับ
ครับ
นำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกขอให้ได้เงินกันสุผู้สุคนครับ
เออ ครับ
ความฝันนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
เออ
ดูเพื่อความบันเทิงครับ เลขจะมาหรือไม่มาก็อย่าว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ผมก็ขอบคุณคุณพ่อดีหลาย ๆครับ
คร
ที่มาแบ่งปันัแนวทางครับ
บขอบคุณครับโชคดีหลายๆเด้อ
ครับพ่อ สา
ขออยู่ดีไม่แห้ง
ครับพ่อ